วันนี้นะฮะเราก็จะมาครับ เช็คดวงครับของคนราศีกรกฎครับหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับว่าทิศทางครับลีลาการโคจรของดวงดาวจะส่งผลนะฮะ ในเรื่องราวชีวิตของคนกรกฎแล้วก็คนกรกฎก็เอานะครับไปปรับใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตนะฮะ เออนะครับในเดือนมกราคมนี้ครับก็มีดวงดาวนะครับเรียกว่าสลับเปลี่ยนหมุนเวียนมีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องที่ต้องข้อควรระวังนะครับเรื่องดีก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวดีกับบุตรกับหลานของท่านนะเขาอาจจะมีโอกาสที่ไปสอบนะครับไปสัมภาษณ์หรือไปแข่งขันอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีเรียกว่าสิ่งดีๆนะครับให้คนราศีกรกฎเนี่ยได้ชื่นใจนะครับหรือลูกน้องนะฮะนะทีมงานนะครับก็จะสร้างความพึงพอใจก็จะสร้างเขาเรียกว่าทีมเขาเรียกมีทีมที่แข็งแกร่งนะ เดือนนี้คนกรกฎอยากจะมีทีมงานที่ดีครับบอกได้เลยว่าจะเป็นจังหวะที่ลงตัวก้าวหน้ามากๆเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารหรือการคิดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมอันนี้ต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ทำให้แนวโน้มทิศทางคนราศีกรกฎในเรื่องของบริวารเนี่ยจะเติบใหญ่และเติบโตก็จะส่งเสริมให้คนกรกฎในเรื่องตรงนี้นะครับผม ส่วน ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับใครที่คิดจะมีบ้านมีรถนะเป็นปีและจังหวะที่จะมีโอกาสเข้ามาครับเพราะดาวศุกร์ครับนะฮะดาวตัวแทน เรือนภพนะครับเรียกว่าเรือนภพเนาะพันธุครับพันธุคือ เสียบสินขนาดใหญ่ไงนะครับวันที่สิบเก้านี้นะฮะ จะโคจรครับเออหนึ่งนะประมาณต้นเดือนถึงสิบเก้านะจะโคจรครับยกมะเร็งราศีกรกฎครับใครที่วางแผนจะไปกู้แบงก์หรือจะทำธุรกรรมนะครับขอเครดิตในเรื่องของการสร้างที่อยู่ก็จะมีสิทธิ์ได้สมดั่งใจปรารถนานะครับอันนี้นะอันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะครับในของคนกรกฎ นะครับผมน่านะถือว่า จังหวะดวง นะจ๊ะเออจะมีข่าวดีนะครับส่วนในเรื่องของ งานก็เป็นยังไงบ้างครับทิศทางทางการงานครับต้องเรียกได้ว่าครับจังหวะโอกาสนะครับงานในช่วงต้นปีนะฮะนะครับมกราคมครับดาวการงานก็คือดาวพระอังคารนี่ครับ ในเดือนมกราคมครับยังโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับเรียกได้ว่าดวงงานเข้มแข็ง มันบ่งบอกว่าคนราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสเติบโตมีโอกาสที่เรียกได้ว่า มั่นคงก้าวหน้าพลิกฟื้นนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดาวนะครับอ่อนแอนะครับมีแนวโน้มว่าจะไปแหล่ไหมจะย้ายงานไหมเออยังกังวลแต่ช่วงนี้ครับคุณจะมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นใจเกิดความมั่นคงนะครับจะมีคนมาช่วยเหลือจะมีคนมาให้โอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับใครที่ทำธุรกิจนะครับในเรื่องช่วงนี้ฮะต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้านะแกปนี้นะนะครับก็ลงมือทำได้เลยเนอะเออเป็นช่วงแห่งความมั่นคงของหน้าที่การงานนะครับใครทำงานประจำนะฮะงานเอ่อ เอ่อเกี่ยวข้องกับออฟฟิศนะก็จะส่งผลดีนะครับผมแต่ครับหลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ยครับดาวอังคารครับจะยกเข้าโคจรครับในเรือนอรินะกัมมะอรินั่นหมายถึง งานจะเริ่มติดขัดบ้างขึ้นนะครับมีอุปสรรคมีคู่แข่งเข้ามาบ้างขึ้นนะฮะมีโอกาสที่ย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ใครที่คิดว่าจะวางแผนเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสเปลี่ยนงานในช่วงนั้นแต่ว่านะครับแนะนำมาให้ประคองให้รอไปก่อนให้ดาวย้ายออกจากเรือนอริไปก่อนถ้าคน ออกในช่วงดาวการงานเป็นอริเนี่ยมันตกงานและตกงานแล้วจะได้งานลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนนะใครที่จะย้ายงานก็รอให้ดาวโคจรผ่านในเรือนอริไปก่อนนะครับผมอันนี้เป็นจังหวะของเรื่องหน้าที่การงานครับส่วนในเรื่องของการเงินนะการเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ช่วงต้นเดือนนะ ถึงวันที่สิบสี่ครับดาวพระอาทิตย์ครับดาว การเงินของคนราศีกรกฎครับโคจรเข้าในเรือนอรินะ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคไงปัญหาหนี้สินช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ต้นต้นเดือนนะอาจจะทำให้คนราศีกรกฎหาเงินยากมากขึ้นฝืดเคืองติดขัดเพราะฉะนั้นต้องบริหารการจัดการการเงินดีๆนะครับเรียกว่าใช้เศรษฐกิจพอเพียงพอมีพอกินนะฮะใครที่ติดหนี้ค้างชำระช่วงนี้ครับบอกได้เลยว่าเขาจะเหนียวหนี้เขาจะเคี่ยวมากเขาจะผลักผ่อนไปเรื่อยๆเออช่วงนี้ใครอยากถามว่าเอออยากเนี่ยเขาจะมาทวงคืนหนี้ไหมมันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับก็ต้องก็ต้องทำติดต่อโทรคุยนะบ่อยๆนะครับเพราะจังหวะการเงินมันอยู่ในเรือนอริไงนะครับจะลงทุนอะไรช่วงนี้ก็ระมัดระวังต้องฝากเตือนหน่อยมีโอกาสเกิดปัญหาหนี้สินขึ้นมาได้โดยเรียกว่าไม่ได้ทันทั้งตัวเลยทีเดียวแต่ว่าครับ หลังวันที่สิบสี่ไปนะฮะดาวอาทิตย์ครับหรือดาวการเงินจะโคจรครับมาเล็งนะได้ตำแหน่งจุลจักรนะเล็งคนราศีกรกฎครับ ก็เงินจะเริ่มเข้าละเออนะจะมีเงินทองเข้ามาบ้างละเริ่มผ่อนคลายละ จากต้นเดือนนะฝืดเคือง กลางเดือนปลายเดือนนี้คล่องตัวโฟลว์ขึ้นนะครับไหลลื่นขึ้นนะครับช่วงว่าเป็นจังหวะเงินที่จะเริ่มทิศทางดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะฮะดาวโชคลาภครับคือดาว อะไรเอ่ยดาวศุกร์นะฮะ ยังโคจรในช่วงต้นเดือน นะครับถึงประมาณวันที่สิบเก้าเล็งชะตาครับพูดง่ายๆแล้วคนราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ดีจะมีโชคนะใครชอบลุ้นอะไรก็ตามที่แบบเสียหัวใจ <laughs> ตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็น ใต้ดินบนดินนะครับหรืออะไรก็ตามแต่นู่นนี่นั่นใดๆก็มีโอกาสครับที่จะมีทรัพย์ก้อนใหญ่เพราะตำแหน่งดาวศุกร์นะฮะในขณะนั้นยังโคจรเป็นเทวีโชคไงเออให้โชคให้ลาภนะครับในเรื่องของ เงินทองนะแต่ว่าหลังวันที่สิบเก้าครับดาวโชคลาภจะโคจรเป็นอรินะนะครับต้อง <laughs> สองสิบเก้าไปก็นะครับก็พักนะครับ <laughs> ใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นก็ต้องเบรกต้องพักนะไม่งั้นเงินหายจากกระเป๋าโดยไม่รู้ตัวนะอันนี้ต้อง พี่หมอต้องเตือนแล้วนะจ๊ะในเรื่องของดวงโชคลาภส่วนในเรื่องของปัญหานะครับการทะเลาะเบาะแว้งมีให้เห็นนะในเรื่องของ ในช่วงเดือนนี้นะครับการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการถูกหลอกถูกโกงการใส่ความยังมีให้เห็นเพราะดาวอังคารร่วมดาวพุธในเดือนนี้ขยับขึ้นลงอ่ะคือดาวอ่ะมันสัมพันธ์กันเลยอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะคนใกล้ชิดนะครับคนกรกฎเนาะในช่วง ประมาณเดือนกรกฎาคมมกราคม <laughs> นะจ๊ะส่วนในเรื่องของเอ่อความรักอ่าความรักนี่ แม่ต้องบอกเลยครับว่าความรักดียังดูไม่สดใสอ่ะเออเพราะมันมีดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยโคจรครับเล็งนะฮะแล้วก็ร่วมดาวเสาร์นะดาวศุกร์เนี่ยเข้ากดพินทุบาทนะดาวเสาร์ก็เข้ากดพินทุบาทในทางหลักโหราศาสตร์แปลว่าดวงช้ำดวงร้าวดวงแตกมีดาวสองดวงเลยก็เรียกว่าแล้วก็เบิ้ลน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นความรักนี่ข้าม ผ่านไปก่อนเลยไม่งั้นคนโสดเนี่ยจะเจอรักที่เกิดขึ้นกับความหึงหวงอ่ะเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไงลาภลาภะลาลาภนี่แปลว่ามากมายไงมันอาจจะเกิดเรื่องของความเจ้าชู้ เรื่องของ เอ่อสิ่งต่างๆใดๆในเรื่องที่จะทำให้คนราศีกรกฎเนี่ยมีทั้งความสุขแต่ว่าเป็นความสุขประเดี๋ยวประเดี๋ยวมาปนความทุกข์เพราะว่าศุกร์กับดาวคือดาวศุกร์ไงดาวเสาร์คือดาวทุกข์มันจะมีสองอย่างไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โฟกัสไปเรื่องของการเรียนโฟกัสไปเรื่องของการทำงานดีกว่าส่วนคนมีคู่มีความรักนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับที่พี่หมอบอกรักซ้อนนะครับเออเพราะช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคนกรกฎเนี่ยเสน่ห์แรง <laughs> เพราะมีดาวศุกร์ร่วมดาวพุธเนี่ยฮะเออเล็งชะตานะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเสน่ห์แรงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็เรียกว่าอะไรนะ เชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับอย่าระแวงนะฮะ เอออย่าระแวงเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่จะเข้าใจผิดแล้วก็ ทำให้เกิดในเรื่องของความแตกร้าวแตกแยกในเรื่องของความรักได้นะจ๊ะ เอาละครับวันนี้ก็ครบแล้วนะกับการทำนายการพยากรณ์นะประจำเดือน มกราคมครับของคนกรกฎหรือทีมกรกฎนะฮะถ้าใครชื่นชอบนะกดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามนะเออนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับจะได้ นำผลงานเนี่ยเสนอผลงานดีๆเนาะมาให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ ได้ชมได้ฟังได้ยินนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ